ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องSoomnyVivii Channel
ผมเป็นเด็ก
หนูก็เป็นเด็ก
ไม่ได้เป็นหมอมาเซ็ง
โอ้โหทุกคนดูดิเราอยู่ข้างนอกนี่เราแบบหนาวมากเลยโอ้โห เดี๋ยวก่อนนะไอเด็กหัวจุกมันทำลายข้าวของ
ทำไมคุณทำอย่างนั้น
รู้สึกว่าที่นี่จะเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างนะดูดิ มีแบบป้ายติดเต็มไปหมดเลยอ่ะตอนนี้เราต้องรีบหากุญแจรู้สึกว่ามันจะไม่มีทางออกแล้วทุกคนเราต้องเกาะกลุ่มกันไว้เพราะว่าฆาตกรอาจจะใช้จังหวะนี้ในการฮุกพวกเราก็ได้
อุ้ยน่ากลัวต้องอยู่ด้วยกัน3คนหรือเปล่าน้องดำ
อยู่กับใครก็ได้ที่ไม่อยู่กับพี่กิตอ่ะฉันไม่
อะไร พี่เป็นเด็กพี่เป็นเด็กของจริง
ทำทางหนีที่ไล่ก่อน
แต่ก่อนหน้านั้นคุณมันเด็กของปลอมไง
ก็ก่อนหน้านั้นก็ก่อนหน้านั้นสิ
เฮ้ย ในบ้านเนี่ยเขาตกแต่งธีมคริสต์มาสด้วยทุกคนสุดติ่งอ่ะ
โอ้ยเงินเงินเงิน
แถมยังมีเงินด้วยโอ้เก็บไว้เลยทุกคนเราจะรวยแล้วนี่น่าจะเป็น
เปิดประตูแล้วเปิดประตูแล้ว
โอ้ยเปิดแล้วโอเคโอเคโอเค
เฮ้ยมีคนเปิดประตู
เย้
ใครเปิดประตู
แล้วทำไมแป้งต้องร้องอย่างนั้นนะแป้งเป็นใช่ไหม
ฉันเป็นอะไรล่ะ
โอ้ยเจ็บ
โอเคโอเครู้สึกว่า
ใครโดนตีใครโดนตี
ที่บ้านแห่งนี้เนี่ยเขาจะมีประตูชั้นล่างด้วยนะซึ่งเป็นทางออกของเราเราจะต้องรีบหากุญแจแล้วก็ต้องรีบทำ quest บางอย่างอ่ะ
ได้เลย
นี่ผมอยู่กับใครอ่ะ
ไม่รู้ฉันไม่รู้ว่านายอยู่กับใครแต่ฉันรู้แต่ว่าเฮ้ย ข้างบนมีกรงขังเพียบเลย
ใช่หรอ
นายโดนขังป่ะเนี่ย
ขังแน่นอนอ่ะ โหแล้วในกรงคือมีนมด้วยแน่นอนเลย
เขากันเด็กหิวอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครอ่ะ
ผมเจอกุญแจสีแดง
อุ้ย
นายล่อพวกเราให้ไปหาหรือเปล่าพี่
เฮ้ยเฮ้ยผมโดนไอ้ใคร
เฮ้ยพี่กิตอยู่ไหน
อยู่ตรงไหน
พี่กิตอยู่ไหน
ฆาตกรเอาคืนผมครับผมตายคนแรก
เอ้า
อ้าว
สมเลย
เฮ้ย
บอกเลยครับฆาตกรมี skin ครับผมบอกเลยผมไม่รู้อ่ะผมไม่รู้
มี skin ไม่
พี่ไหม
กินเหรอโอ้รู้เลยอ่ะรู้เลย
โอ้ผมว่า
คนที่แพรวๆที่สุด
ไอคนพูดนี่แหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันอยู่กับเด็กดอย นี่นะฉันไม่เชื่อใจใครฉันไม่เชื่อใจใคร
เฮ้ย
ใครพี่กิตเหรอ
ไม่มีเลยวะ
พี่ตายไปแล้วพี่ตายไปแล้ว
นี่
ปางหรือเปล่านี่ปางหรือเปล่า
นี่
คนถือกุญแจแดงคือใคร
พี่ จุ๊บแจงหันไปดิ
หรือเปล่า อ๋อไม่ใช่พี่โม
ไป
ปกติพี่โมอยู่กับหนูเลยนะพี่โม
เนี่ย
ไม่ใช่ แจงอยู่กับเด็กโม่อะ
เฮ้ยได้ไงโถ่เมื่อกี้แป้งไม่เห็นว่ะ
แป้งอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยเจ้าอยู่ไหน
เอาอย่างนี้เนี่ย
ตะกี้แป้งไม่เห็นว่าเขาแฝงร่างต่อหน้าแป้งแล้วแป้งไม่เห็น
เจ๊อยู่ไหนอะเดี๋ยวไปช่วยหนูไปช่วย
เราต้องไปไข
ไขตรงไหนวะเนี่ยลืมหมดแล้วเนี่ย
น่าเศร้า
น่าเศร้า บ้าน่ะ ไม่เห็นกุญแจเลยอุ้ยเงินเงินเงิน
อันนี้ปางอยู่ไหนทำไมไม่มาอยู่กับเพื่อน
พี่หนูหลงทาง
เอา
พี่หนูอยู่ในห้องที่มีภาพวาดบ้านอะ
พวกคุณก็แยกกันอยู่นะไม่มีใครอยู่ด้วยกันเลยนะเนี่ย
เออมันแยกกันอยู่หมดเลยเนี่ย
นี่ผมอยู่กับจุ๊บแจง
เฮ้ยทางนั้นมีคน
เอ๊ะอยู่ไหนวะ
พี่อยู่ไหนอะ
ไม่ต้องมาเลยพี่ไป
ไม่พี่ไม่ได้เป็น
เฮ้ยจอกุญแจว่ะ
ไอ้ ปาง ไอ้ปางเป็น
หนูไม่ได้เป็น
ปางเหรอ
ไม่รู้ว่า
ผมหาประตู
นี่ข้างล่างอะ
จอเก็บกุญแจม่วงไปยัง
เอ้ยใครวะ
ปาง เขาอยู่ตรงนั้นกัน
ประตูทางออกอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้ฟังขนาดนั้น
ไม่ต้องยุ่งหรอกปางปางจะไปไหนก็ไป
ผมหาประตูก่อนละ พวกคุณมัน หากันไม่เจอ
เฮ้ยพี่โม่ พี่โม่อยู่ไหนวะ
นี่ไงอยู่ข้างเนี่ย
เฮ้ยปางวะเนี่ย ไอ้ปางแปลงร่างแล้ว
ปางเป็น
ป้าพี่ไม้อยู่ไหนเนี่ย หนูอยู่ข้างนอก
โอ้โหต่อหน้าต่อตาปางอย่ามาไอเด็กดำ
อย่ามาพูดเขาอยู่ด้วยกันหมดทุกคนเนี่ย
พี่หนูอยู่ข้างนอก
จอหมวกเก็บหมวก
คนโป๊ปด
ไม่ได้เป็นพ่อปอด
ผมหาประตูไขไม่เจออยู่ไหนวะเนี่ย
หาไม่เจอเหมือนกัน
หาไม่เจอเหมือนกันวะ
จริงเหรอหนูก็หาไม่เจอ
แล้วกุญแจดองอยู่กุญแจแดงอยู่เดี๋ยวที่ผมสองดอกกันรวดอ่ะหาย
อยู่ที่ผมดอกหนึ่งอ่ะ
แดงมันเยอะจัด
อุ้ย
โอ้โหเต็มเลย
อ้าวแล้วจอไม่ได้เดินไปด้วยเหรอ
อ้าว
พี่จอ
ไหนวะ
อยู่ไหนเนี่ยพี่
นี่ไงทุก
พี่แจงหนูเห็นกุญแจพี่
เอาปากุญแจทิ้งโคตรหาเลย
เราต้องห้ามแยกกัน
พี่แจงหนูมีกุญแจนะพี่
ไกล
โอ้แล้วเมื่อกี้ผมมีแดงสองไข่ได้ก็คือจบแล้วเนี่ย
พี่แจงอยู่ไหนพี่
บอก
พี่
โคตรจุกโคตรจุก
ยังไม่เจอที่ไข่เลย
เฮ้ยปางมันชั่วบอกแล้วไง
พี่อยู่ไหนอะ
บอก
พี่หนูไม่ได้ทำอะไรเลยพี่
ก็แล้วแต่ก็คลิปแกก็23 นาทีก็คือแค่วิ่งหาฉันจะวิ่งออกไป แกจะแกล้งแกตัดให้ตาแหกไปเลย
โคตรชั่วร้ายอ่ะ
จะตัดคลิปตาแหกแน่ไอ้ปางแกมาหาฆ่าพวกเพื่อนฉัน
พี่
ไม่เป็นไรปางตัดไม่ยากแค่หั่นทิ้งข้างบนข้างยวงอ่ะ
อะไรพี่ก็หลงเหมือนกัน
นกหนูร้องดังมากเลยอ่ะหนูหลงทางมากเลยอ่ะตอนเนี้ย
นี่หลงทางว่ะจริงพูดจริง
หลงทางกันใหญ่หลงทางกันใหญ่
มีตู้ข้างบนจ้างไปเปิดยัง
เอาพี่
1 2 3 4
ข้ามพันไม้ไป มีไหมไม่มีว่ะ
โหเดิน
พี่อยู่ไหนกันน่ะ
บอก
เดิน
อยู่ไหนกันน่ะมีอยู่2 คน
เดินดังเอียดเลยอ่ะ
เฮ้ยเขาหลอกเขาแอบอ่ะเขาแอบอ่ะ
พี่แจ้งพี่อยู่ไหนออกมา ก่อนแล้ว อยู่ไหน
ไอ้ปากหาไม่เจอ
พี่หนูหาไม่เจออยู่ไหนพี่ ออกมาเถอะนะ
อย่างจุก
พี่แจ้งอยู่ไหนอะพี่หนูหา
ว่าแป้งกวนตีน
เอาเว้ย น้องได้เว้ยจอ
มันไม่ได้เลยพี่
ออกตู้มาเลยออกตู้มาเลย
พี่แจ้งอยู่ไหนพี่
ว่าแป้ง
เอาเว้ย มันต้องได้เว้ยจอ
มันไม่ได้เลยพี่
ออกตู้มาเลยออกตู้มาเลย
คือใกล้กันมากแม่
ไม่อีกามันบอกให้กุญแจ
มันบอกแค่ว่ากุญแจอยู่ตรงไหนแค่นั้น
พี่ถือกุญแจอยู่
มันไม่ได้บอกตำแหน่งเด็กน้อย
เฮ้ยจอหนีไป
พี่แจงพี่มัน พี่อยู่ไหน
จอหนีไป
พี่แจง โอ้ พี่มันเด็กส้ม พี่มันเป็นเด็กไม่ดี พี่แกล้งหนูทำไม หนูไม่ไปไหนแล้วหนูจะยืนอยู่ตรงนี้ หนูไม่ไปแล้ว20 นาทีก็จะอยู่ตรงนี้
จบแล้วนะ
พี่แจง
ปาง
เย้
คนอยากแกล้งปาง
ปางโดนแกล้งเหรอ
อย่างมันนะปางขอบคุณนะพี่ได้คลิปแล้วอ่ะ
โคตรแย่เลย
ผมเป็นเด็ก
เราเป็นเด็ก
สนุกแล้วว่ะ
แต่ว่าทุกคนดูอะไรนี่ดิบ้านที่พวกเราอยู่นะมันไม่ใช่บ้านธรรมดามัน
โอ้
เอ้า
ตกตึก
แต่ฟื้นได้ดิ
เฮ้ยไอ้ปางตกตึกโอ้โห
เอาตกเอารู้เลย ปางเป็นฆาตกร ตกตึกแล้วสลายร่างเลย
ไปเอา
ตกตึกแล้วสลายร่าง
เราลุย
ไอเด็กพวกนี้
เฮ้ยพวกเราช่วยกันหาของเร็ว รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ย
กุญแจแล้วปามันหากุญแจอยู่พี่
ฆาตกรเนี่ยจะซ่อนกุญแจไว้ตามบ้านต่างๆนะแล้วก็แต่ละบ้านเนี่ยจะมีปืนให้เราใช้ด้วย
ยิงหนู
เราสามารถยิงฆาตกรได้เลย
โยนกุญแจไปล่างโยนกุญแจไปล่างให้หมดก่อน
นิสัยไม่ดีนิสัยไม่ดี
นี่นี่นี่ดูนี่ดูนี่หยุดนะฆาตกรนี่คือการที่
อ๋อโดนปล้นแล้ว
แล้วก็รับรองเลยว่าแกจะไม่ได้เป็น butcher อีกต่อไปนี่นะ
ใจร้าย
คุณโคตรโกง
อันนี้ไม่บูลลี่มาก
ทำไมใจร้ายอย่างนี้อะทำไมทุกคนใจร้ายอ่ะเป็นเด็กที่แย่มาก
แกอย่าคิดนะว่าฉันจะมีปืนแค่กระบอกเดียวฮะฉันยังมีอีกกระบอกหนึ่ง
โอ้
เข้าใจไหม
โคตรบูลลี่เลย
โดนบูลลี่แล้วทำไมคนอื่นเขาไม่กล้าบูลลี่กันขนาดนี้ใช่ไหม
แล้วเรารีบหาของต่อ
ผมว่ากุญแจน่าจะครบแล้วมั้ง
ไม่รู้อ่ะ
เอางี้เดี๋ยวผมลงไป
กี่ดอกแล้ววะ
โอเคพี่โมไปขายก่อนแจงกำลังควบคุมอยู่พี่กิตระวัง
ใครยิงต่อใครยิงต่อใครยิงต่อ
พี่กิตยิงพี่กิตยิงพี่กิตยิง
ใจเย็นนะใจเย็น
เฮ้ยฆาตกรโดนไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
มาดิ
เฮ้ยเอาทุกคนฆาตกรชั้นล่างสุด แต่ผมยังไม่ได้ลงไปชั้นล่างสุดเลย
ไม่เป็นไร หนูมาเก็บกุญแจไว้ที่ตัว
เฮ้ยเท่ากับว่าตอนนี้มีกุญแจเรายังขายกุญแจกี่ดอกพี่โมมีกุญแจสีอะไรบ้าง
ไม่รู้
ไอ้พวกนี้ไอ้เด็กใจร้ายไม่
พี่กิตมีกุญแจดอกอะไรบ้างอ่ะ
พี่โยนลงไปข้างล่างหมดเลย
เอาลงมาสิ
เราครบนะ แต่ถ้าเรา
ตอนนี้ฉันหนาวตอนนี้ฉันหนาว
ลงมาแล้ว
ใช่เราต้อง
เฮ้ย
หนาว
โดนแน่เลย
ฉันขอเข้าไปอยู่ในบ้านก่อน
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยใครโดน
ผมโดนเร็วคุณลงมา
กินกินกิน
ยิงเลย
ตายตายตาย
นิสัยไม่ดี
ไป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 
พวกเด็กนิสัยไม่ดี
ขาดแดง3
เอ้าเวกาฉันลงมาแล้ว
ขาดเหลืองขาดเหลืองขาดเหลือง
แล้ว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 ไปเลยออกออก
เย้
ทำไมเป็นคนแบบนี้กันนะ
ตั้งแต่เริ่มเลยนะโดดลงตกมาเอง
ไม่ชอบด่านนี้เลย
ทำไมปางโดนแกล้งตลอด
เฮ้ยทุกคน กดไลค์กด Subscribe ช่องSoomnyViviiCh ได้ยัง ถ้ายังอ่ะ รีบไปกดเลยนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย
ซีกินข้าว
เฮ้ยทุกคนแม่เรียกแล้วจีต้องไปแล้วนะ อย่าลืมอ่ะอย่าลืมไปแล้วนะ บ๊ายบาย